เอามื้อนี้ปั่นจักรยานมาจะพาชมสวนป่าของ ผอ.อรุณ เพิ่นจะพาเที่ยวสวนป่า เดี๋ยวตามไปดู ไป <laughs> เอา โอ้ หนองสาเพิ่น เอ้ย บรรยากาศสวนป่าหลังเกษียณแล้ว นี่คือความสุขของวัยเกษียณของท่าน ผอ. สะพาน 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 ขอบหนองสานี่จะมีต้นยูงต้นยาง โอ้ย ไม้พะยูง ไม้ยางมีหมด โอ้ โอ้ ดงใหญ่ตัวเนอะ โอ้ สวนป่าแท้ๆ ตัว บรรยากาศทาง โอ้ เพิ่นสมาชิกเพิ่นนำหน้าเลย อ๋อ มื้อนี้ก็มาแบบซาเล้ง <laughs> เออ อ๋อ มี โอ้ มีต้นหยังไม้หยังแน่ครับสวน
ยางครับ
โอ้ ไม้แดง ไม้ยาง ไม้ยูง โอ้ คนมักธรรมชาติ ก็ต้องอนุรักษ์ธรรมชาติ
สร้างสวนป่าแท้เลย
เอา พอมาถึง
อันนี้สวนป่าครับ สวนป่า
ถึงสวนป่าแล้ว
ปลูกมาแล้ว 6 ปีครับ ได้ประมาณนี้
อ๋อ 6 ปีได้ประมาณนี้ โอ้ กกยาง
ต้นยาง ยางนา พะยูง
ไม้พะยูง
ไม้พะยูงก็มี
พูดล่ะ โอ้ เราปลูกว่ามันสวนหน่อยๆ นี่คือคนมักธรรมชาติ
ธรรมชาติครับ ลงเชื้อเห็ดเรียบร้อยนะครับ เชื้อเห็ด
โอ้ ลงเชื้อเห็ดเรียบร้อย
เตรียมปีหน้า ปีถัดไปก็คงจะได้
ครับ
อันนี้คือไม้ 5-6 ปีนะครับ 5 ปีจะเข้า 6 ปี
คนนี่ชีวิตวัยเกษียณ
นะครับ
ก็มาอนุรักษ์ธรรมชาติ
สวนป่ากำลังสร้างใหม่
โอ้ โอ้ แปลงนี้ก็แม่น
แปลงทั้งหมดเลยกำลังปลูก
โอ้
อันนี้แปลงไม้แดงทั้งหมดเลย
ต้นไม้ต้นแดง
ต้นแดง ลงไม้แดงทั้งหมด
โอ้ มันว่างก็
แปลงนี้เป็นแปลง
ให้เขาเจ้าปลูกมันให้
ครับ ตรงนี้มีไม้แดงกำลังโต แปลงไม้แดงนะครับกำลังโต ต้นแดง โตเร็ว
เป็นไม้โตเร็วติ
ครับ ก็ถือว่าโตเร็ว อันนี้ไม้พวง บ้านเขาเรียกว่าไม้กุง
ไม้กุง
ไม้พวงเนี่ยครับ
ไม้พวง
หาเอาแถวนี้แหละ มันร่วงลงมา มันก็ขึ้น
ครับ
เยอะแยะ
ครับ
ปลูกแล้ว ยังไม่โตอีก 3 ปี เป็นแปลงยาวไปเลย
นี่คือ
เป็นแปลงยาว
ชีวิตของท่าน ผอ.อรุณหลังเกษียณแล้ว
ยางนาครับตรงนั้น แปลงนั้นเป็นแปลงยางนา
ยางนา ไม้ โอ้ ปลูกเป็นแปลงไม้ผสมผสานก็มี โอ้ ที่เราหลาย นี่เป็นความสุขของวัยเกษียณ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับท่าน ผอ. มื้อนี้ได้มาเที่ยวเยี่ยมเพิ่น เพิ่นพามาแบบซาเล้ง <laughs> เป็นความสุขของวัยเกษียณครับ